บทที่ 60 หมู่บ้านคนไทย วัดสยาโมบาลี มีห้องพักหลายห้องเพื่อรองรับภิกษุอคันตุกะจากประเทศต่างๆที่เดินทางมานมัสการพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งในแต่ละปีมีจำนวนหลายร้อย ภิกษุชาวไทยทั้ง7รูปได้ห้องที่อยู่ทางทิศเหนือ เป็นห้องเล็กๆและพักได้เพียงรูปเดียว หลวงพ่อแพรกับท่านพระครูได้ห้องติดกัน เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการผจญภัยในวันนี้ จึงปฏิเสธที่จะไปช้อปปิ้งกับคฤหัสถ์ แม้จะอยากได้ของที่ระลึกกลับไปฝากลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมทางเมืองไทยก็ตาม ท่านคิดว่าซื้อที่สนามบินในวันพรุ่งนี้ก็คงจะได้ แต่ถ้าไม่มีเวลา ก็เป็นอันว่าต้องกลับไปมือเปล่า เมื่อถึงเวลาตกลงกันไว้ รถบัสก็มารับพระมัคคุเทศก์พระครูบุญมีจึงให้ภิกษุ4รูปไปกับรถ ส่วนท่านขอตัวไม่ไปด้วย ครั้นรถแล่นออกจากเขตวัดไปแล้ว ภิกษุ3รูปคือท่านพระครู ท่านปัญญาติสะ และพระครูบุญมีก็เดินทางไปหารถแท็กซี่เพื่อว่าจ้างให้ไปส่งยังเมืองรัตนาปุระ และรอรับกลับด้วย กว่าจะได้รถก็เสียเวลาไปหลายนาที เพราะคนขับอ้างว่าไกลต้องใช้เวลาวิ่งไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมง ไปกลับก็4ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ถูกปฏิเสธอย่างนี้ถึง3ครั้ง3คัน พอคันที่4จอดเทียบ ท่านพระครูจึงบริกรรมคาถาสมเด็จโต เมตตาคุณนางอรหังเมตตา คนขับยอมตกลงหากก็มีข้อแม้ว่าจะต้องบอกทางให้ด้วย เพราะเขาไม่รู้จักเส้นทางที่จะไป ท่านปัญญาติสะจึงรับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์แทนพระครูบุญมี เข้ามานั่งในรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระมัคคุเทศก์จึงพูดกับเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีว่า ท่านช่วยย่นระยะทางด้วยนะครับ ช่วยทำ2ชั่วโมงกว่าๆให้เหลือ1ชั่วโมง แล้วพูดภาษาสิงหลกับคนขับว่า โยมอาตมาอยากให้ไปถึงภายใน1ชั่วโมง เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมไม่กล้าขับเร็ว เพราะไม่ชินกับเส้นทาง เห็นว่าต้องใช้เวลา มากกว่า2ชั่วโมงจากแคนดี้ไปรัตนาปุระ โยมไม่ต้องขับเร็วหรอก ขับไปตามปกตินั่นแหละ เดี๋ยวพวกอาตมาจะช่วยกันภาวนาให้ถึงภายใน1 ชั่วโมง ตอนนี้เวลาเท่าไรแล้ว คนขับยกมือข้างซ้ายขึ้นดูนาฬิกาแล้วก็ตอบว่า อีก20 นาที6 โมงครับ เอาละ เราจะไปถึงที่นั่นกัน 6:40 โยมคอยดูก็แล้วกันว่าจะจริงอย่างที่อาตมาพูดหรือไม่ พระครูบุญมีพูดด้วยมั่นใจในความสามารถของพระครู ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง คนขับบอกเพราะเขาไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ ท่านพระครูช่วยกู้หน้าผมหน่อย ถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่พูด ผมเสียหน้าแย่เลย ท่านพูดเป็นภาษาไทยกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง อย่าเลยครับ ประเดี๋ยวจะว่าผมอวดอุตริมนุสธรรม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงปฏิเสธ ท่านไม่อยากให้พระครูบุญมีบอกคนขับเช่นนั้น อันที่จริงท่านก็ตั้งใจจะใช้คาถาย่นระยะทางอยู่แล้ว แต่การบอกให้คฤหัสถ์รู้ก็เหมือนอวดอุตริมนุสธรรม ถ้าเช่นนั้นผมก็ตกที่นั่งลำบากนะสิ ไม่น่าบอกคนขับเลย และผมจะทำอย่างไรดี ภิกษุวัย40เริ่มวิตก ผมว่าท่านทำใจสบายๆเถอะครับ หรือไม่ก็นั่งหลับตาเสีย ประเดี๋ยวก็ถึงเองนั่นแหละ ผมเองก็ไม่อยากให้ถึงที่นั่นเกิน1 ทุ่ม ขอบคุณครับ ผมจะนั่งหลับตาตามที่ท่านแนะนำ แล้วพูดกับปัญญาติสสะด้วยภาษาสิงหลว่า ผมขออนุญาตหลับตานะครับ 6:40 เราก็จะถึงที่หมาย นิมนต์ครับ ผมจะคอยดูแลไม่ให้รถวิ่งออกนอกเส้นทางเมื่อพระครูบุญมีนั่งหลับตาได้สัก5 นาที ท่านปัญญาติสสะก็หันมากระซิบกับท่านพระครูว่า ผมจะภาวนาคาถาย่นระยะทาง เคยใช้ได้ผลมาหลายครั้งแล้ว เราต้องไปให้ถึงที่นั่นก่อนอาทิตย์อัสดง มิฉะนั้นจะหาหมู่บ้านลำบาก ผมก็คิดอย่างเดียวกับท่าน ถ้าเช่นนั้นเรามาช่วยกันบริกรรมคาถาย่นระยะทาง ขอประทานโทษ ท่านใช้คาถาอะไรครับ ก็คาถาที่พระอินทร์พาพระจักขุบาลกลับสาวัตถี ที่ขึ้นต้นว่าสหัสเนตโต ท่านล่ะใช้คาถาอะไร คาถาเดียวกับท่าน ถ้าเช่นนั้นเราก็มาช่วยกันบริกรรมคาถานะครับ จะได้ถึงก่อนค่ำ ตกลงกันแล้วภิกษุชาวไทยกับภิกษุชาวศรีลังกาก็นั่งท่องคาถาไปตลอดทางโดยไม่ต้องหลับตา สหัสเนโตเทวินโทเทวรัชชะสิรีทะโล สังขิปิตวานะตัง มัคคังขิปปังสาวัตถิมาคมิ 18:30 น.รถก็แล่นเข้าเขตเมืองรัตนาปุระ พระครูบุญมี มิได้หลับตาเฉยๆทว่าท่านหลับจริง จึงยังไม่ทราบ และท่านพระครูก็ไม่อยากให้พระมกุเทศจำทางได้ ท่านไม่ประสงค์ที่จะให้ผู้ใดมารบกวนคนไทยกลุ่มนี้ พระคุณเจ้าจะให้เลี้ยวซ้ายหรือตรงไปครับ คนขับรถเมื่อใกล้จะถึงทางแยก ท่านปัญญาติสะจึงสั่งให้จอด ถามคนข้างทาง พอดีมีชายผู้หนึ่งเดินมาข้างหน้า คนขับจึงจอดรถและถาม หากบุรุษนั้นตอบว่าไม่ทราบ และไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ไม่มีใครรู้จักหรอกครับ เพราะเขาไม่ติดต่อกับคนภายนอก ถ้าท่านไม่เชื่อที่ผมพูดจะลองถามดูอีก 2-3 รายก็ได้ ท่านพระครูพูดด้วยภาษาสิงหล แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ผมเองก็ไม่ทราบ เลี้ยวซ้ายครับ เราจะไปถึงที่นั่น 6:40 ตามที่พระครูบุญมีพูดไว้ อีก10 นาทีถึงแน่นอน ถ้าเช่นนั้นก็ไปตามที่พระคุณเจ้าบอกก็แล้วกัน ท่านปัญญาติสะบอกคนขับได้มั่นใจ เพียงเห็นกันครั้งแรกท่านก็พอจะรู้ว่าภิกษุชาวสยามรูปนี้มิใช่ธรรมดาสามัญ ครั้นได้สนทนาปราศัย และเดินทางด้วยกันก็ยิ่งประจักษ์ชัดในคุณธรรมและคุณวิเศษของท่านที่ยากจะหาผู้ใดเทียมเท่า ท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสนานเท่าไรแล้วครับ เจ้าอาวาสวัดสยามโมปาลี ชวนคุยเมื่อรถเลี้ยวซ้ายแล้ว เข้าพรรษาที่23ครับ ท่านพระครูตอบ ถ้าเช่นนั้นท่านก็คงอายุ 43 เท่ากับผม ผมคิดว่าตัวผมอายุมากกว่าท่าน ที่แท้ก็เท่าๆกัน ดูจากรูปร่างหน้าตา ผมยอมรับว่าผมดูอาวุโสกว่าท่านมาก ทั้งนี้เพราะสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ทำให้คนศรีลังกาแก่กว่าอายุจริง พวกเราต้องโดนแดดโดนลมกันทุกวัน หน้าตาผิวพรรณเลยเหี่ยวย่นเร็วกว่าปกติ ผมสังเกตว่าคนไทยมักจะแก่ช้ากว่าคนชาติอื่น เมื่อเทียบหน้าตาและอายุกัน ท่านคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมครับ ผมว่าจะแก่ช้าหรือเร็ว ก็ต้องแก่อยู่ดี สังขารไม่เที่ยง ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอน ผมมีวิธีทำให้ไม่แก่นะครับ ท่านสนใจหรือเปล่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถามเจ้าอาวาสวัดสยาโมปาลี สนใจครับทำอย่างไรกรุณาบอกผมด้วย ก็ไม่ต้องเกิดสิครับเมื่อไม่เกิดก็ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายอีกด้วย ท่านปัญญาติสสะต่อให้ ถูกแล้วครับเพราะความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ความเกิดจึงต้อง เป็นต้นตอของทุกข์ทั้งมวล ดับความเกิดเสียได้ทุกข์ก็ดับได้ แต่ความดับการเกิดนั้นทำได้ไม่ง่ายนะครับ เราต้องปฏิบัติจนบรรลุพระนิพพาน จึงจะตัดขาดจากความเกิดได้อย่างสิ้นเชิง แต่การบรรลุพระนิพพาน ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด บางครั้งผมนึกท้อ ครั้นพอนึกถึงพระจริยวัตรของพระพุทธองค์ ที่ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด ขนาดเอาชีวิตเข้าแลก ผมก็มีกำลังใจที่จะบำเพ็ญเพียรต่อไป ถ้าจะต้องเกิดอีกก็ขออย่าให้เกิน7 ชาติ ภิกษุวัยเดียวกับท่านพระครูตั้งความปรารถนา สำหรับผมหากจะต้องเกิดอีกก็ขอให้เป็นชาติสุดท้าย ผมเบื่อการเวียนว่ายตายเกิดไม่อยากเกิดอีกแม้แต่ชาติเดียว คนทั้งหลายเขามักจะพูดกันว่า ถ้าเลือกเกิดได้เขาขอเกิดเป็นเศรษฐีแต่สำหรับผมถ้าเลือกได้ขอเลือกไม่เกิดดีกว่า ท่านเชื่อไหมครับ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยพบกับความสุขที่แท้จริงเลยสักครั้ง ชีวิตผมลำบากมาตั้งแต่เด็ก เรียกว่าตอนเป็นคฤหัสถ์ก็ทุกอย่างคฤหัสถ์ พอมาเป็นบรรพชิตก็ทุกอย่างบรรพชิต ยิ่งเป็นสมภารเจ้าวัดก็ยิ่งทุกข์ผมผจญกับความทุกข์มาตลอดไม่เคยมีความสุขเลย แต่ผมว่าผมโชคดี เพราะถ้ามีความสุขผมคงประมาทมัวเมาติดใจหลงไหลอยู่กับความสุข ไม่เร่งขวนขวายที่จะพาตัวออกจากวงจรแห่งสังสารวัฏ แล้วก็จะเวียนตายเวียนเกิดอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ผมเห็นว่าความทุกข์มีประโยชน์กว่าความสุขนะครับ หากเจ้าชายสิทธัตถะไม่ทรงเห็นทุกข์พระองค์ก็จะไม่ได้เป็นมหาบุรุษของโลก พวกเราก็จะไม่รู้จักพระพุทธศาสนา ความทุกข์จึงมีประโยชน์ตรงนี้ ท่านพระครูพรรณนาค่อนข้างยาว ยังมิทันที่ท่านปัญญาติสสะจะพูดว่ากระไร รถก็แล่นผ่านหุบเขาเข้ามาจอดอยู่หน้าลานกว้าง ที่ผู้คนนับร้อยมาชุมนุมกันอยู่ ถึงแล้วนี่แหละหมู่บ้านของคนเผ่าไทย ท่านพระครูพูดขึ้น จากนั้นจึงปลุกพระครูบุญมี เวลาเท่าไหร่แล้ว มัคคุเทศก์ถามทันทีที่ลืมตา คนขับยกมือซ้ายขึ้นดูนาฬิกา แล้วก็บอกท่านว่า อีก20 นาทีจะ1 ทุ่มครับ เป็นไปได้อย่างไร หรือว่านาฬิกาผมเสีย เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่กำลังประสบอยู่ ถ้าเช่นนั้นจะเทียบกับของอาตมาก็ได้ พระครูบุญมีล้วงลงไปในย่าม หยิบนาฬิกาข้อมือส่งให้คนขับรถ ช่วยดูซิว่านาฬิกาของผมบอกเวลาเท่าไหร่ เขารับนาฬิกาไปดู แล้วบอกว่าเท่ากันครับ ของท่านก็อาจจะเสียแบบเดียวกับของผม ท่านพระครูจึงบอกเขาว่า ไม่เสียหรอกโยม เอาเถอะ อาตมายินดีจ่ายให้เต็มราคา ไม่ต้องลดครึ่งหนึ่งอย่างที่โยมบอก นั่นแหละ เขาจึงยอมเชื่อว่านาฬิกาไม่ได้เสีย แต่แล้วก็เกิดตะขิดตะขวงใจที่ไม่รักษาคำพูด จึงบอกท่านว่า ไม่เป็นไรครับ ผมลดราคาให้ตามที่ลั่นวาจาไว้ อาตมาต้องขอขอบใจ แต่อาตมาขออนุญาตจ่ายเต็มราคานะ เพราะว่าบรรพชิตไม่พึงเบียดเบียนคฤหัสถ์ไม่ว่าจะโดยวิธีใด เอาละ เราเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ท่านสรุปเมื่อเห็นบุรุษอายุประมาณ50เดินมาที่รถ รีบลงจากรถกันเถอะ ท่านบอกภิกษุอีก2 รูป ขณะนั้นพระอาทิตย์กำลังจะลับเหลี่ยมเขา ท้องฟ้าเหมือนฉาบด้วยแสงทองดูงามตา เห็นผู้คนออกมาจากรถเป็นพระภิกษุ บุรุษนั้นก็ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วพูดด้วยภาษาไทยล้านนาว่า ทุเจ้ามาจากใด ขอรับ มาเยี่ยมโยมนะสิ อาตมามาจากประเทศไทย ก่อนมาได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขอให้ได้มาเยี่ยมญาติโยมที่มาตั้งหลักปักฐาน อยู่ในศรีลังกาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 ทุเจ้าอู้ได้จะใดขอรับ ถามอย่างปิติ ตั้งแต่เกิดมาจนอายุเข้า55 เพิ่งจะเคยเห็นพระสงฆ์เป็นครั้งแรก จะให้อาตมายืนคุยอย่างนี้หรือ ท่านพระครูเลี่ยงที่จะตอบคำถาม บุรุษนั้นขอโทษขอโพย และพูดออกตัวว่าดีใจที่ได้พบพระเป็นครั้งแรกในชีวิต จนลืมเรื่องการต้อนรับขับสู้ จากนั้นจึงนิมนต์ภิกษุทั้ง3 รูปไปที่ลานกว้าง คนที่ชุมนุมกันอยู่ ครั้นเห็นพระเดินมาก็รีบไปหาเสื่อมาปู บนพื้นเพื่อให้ท่านนั่ง บ้างก็ไปหาน้ำท่ามาเตรียมถวาย คนขับรถมายืนยืดเส้นยืดสายนอกรถ ไม่กล้าเดินตามไป เพราะบุรุษนั้นไม่ได้เชื้อเชิญ เมื่อภิกษุ3 รูปเข้ามานั่งเรียบร้อยแล้ว คนทั้งหมดก็นั่งลงกราบเบญจางคประดิษฐ์อย่างสวยงาม คนที่เดินไปรับท่านนำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยด้วยภาษาบาลี แล้วเขาจึงประกาศให้ทุกคนทราบว่า มีพระภิกษุเดินทางมาจากประเทศไทยมาเยี่ยมพวกเขา ทุกคนยินดียิ่งนักที่ได้พบพระสงฆ์เป็นครั้งแรกในชีวิต บุรุษที่เดินไปรับท่านพระครูเล่าความเป็นมาให้ภิกษุทั้งสามรูปฟัง แม้ไม่เคยรู้ภาษาล้านนามาก่อน หากท่านปัญญาติสะก็อาศัยฟังด้วยวรญาณ จึงพอรู้ความเป็นมาของพวกเขา บุรุษเหล่านั้นเล่าตัวเขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน มีลูกบ้านประมาณ200ครัวเรือน บรรพบุรุษของเขา เล่าสืบต่อกันมาว่าได้ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่5มายังประเทศศรีลังกาโดยทางเรือ ในหลวงเสด็จมานมัสการพระทันตธาตุและทรงประทับอยู่ที่ศรีลังกาเป็นเวลาหลายราตรี พากันท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลินด้วยติดใจในสภาพภูมิประเทศ และภูมิอากาศของดินแดน ที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา เที่ยวกันจนลืมวันที่จะต้องเดินทางกลับ ในที่สุดก็เลยพากันมาตั้งรกรากอยู่ณที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นเวลากว่า100 ปีแล้ว บรรพบุรุษสอนให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยล้านนาเอาไว้ ไม่แต่งงานกับชาติอื่นพูดภาษาล้านนาและนับถือพระพุทธศาสนา แม้จะไม่เคยเห็นพระสงฆ์มาก่อนแต่ภาพของพระสงฆ์ที่ประทับอยู่ในใจของทุกคนเพราะบรรพบุรุษสอนให้ไหว้พระสวดมนต์และประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเขาเคยตั้งความปรารถนาร่วมกันว่า ขอให้ได้พบพระสงฆ์ไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิต และบัดนี้ความปรารถนานั้นก็ได้สำเร็จผลแล้ว ท่านพระครูฟังแล้วรู้สึกชุ่มชื่นใจในความปรารถนาของท่านก็สำเร็จผลเช่นกัน ท่านนึกชื่นชมพวกเขาที่สามารถรักษาเอกลักษณ์ไทยไว้ได้ ทั้งด้านภาษาและการแต่งกาย พวกเขาพูดภาษาไทยล้านนาและแต่งกายแบบคนเชียงใหม่ ชายนุ่งกางเกงขาก๊วยสวมเสื้อหม้อห้อมหญิงนุ่งผ้าสิ้นใส่เสื้อแขนกระบอกห่มผ้าสบายเฉียงเกล้าผมมวย คนไทยในประเทศไทยซิอีกที่เริ่มทอดทิ้งวัฒนธรรมไทยหันไปนิยมชมชอบวัฒนธรรมต่างชาติ ในอนาคตหากมีผู้ที่ต้องการศึกษาวัฒนธรรมไทยเห็นจะต้องเดินทางมาศึกษาที่ประเทศศรีลังกากระมัง บุรุษผู้เป็นหัวหน้าได้เล่าถึงความเป็นอยู่ของพวกตนว่า มีชีวิตแบบเรียบง่าย อาชีพเกษตรกรรม และเลี้ยงสัตว์ ข้าวของเครื่องใช้ก็ทำกันเอง เช่นทอผ้าใช้เอง ไม่ติดต่อกับคนภายนอก เมื่อต้องการสินค้าที่ไม่สามารถทำเองได้ พวกผู้ชายจึงจะเดินทางออกไปหาซื้อในเมือง โดยนำสินค้าของตนไปขาย เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าที่ตนไม่สามารถผลิตได้ ส่วนน้ำที่เขาใช้กันอยู่เป็นน้ำตกจากภูเขา โดยใช้ไม้ไผ่แทนท่อประปา ต่อน้ำมาใช้ในหมู่บ้าน ครั้นถูกถามว่าอยากกลับไปอยู่ประเทศไทยหรือไม่ พวกเขาตอบว่าไม่อยาก เพราะบรรพบุรุษของเขาได้ตั้งรกรากอยู่ที่นี่มานานกว่า100 ปีแล้ว ก็คงจะอยู่กันอย่างนี้ต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลาน สนทนากันจนพระอาทิตย์ลับหายไปจากขอบฟ้า เบื้องทิศตะวันตก พระจันทร์ขึ้นมาทำหน้าที่ให้แสงสว่างแทน กระนั้นพวกผู้ชายก็อุตส่าห์จุดตะเกียงเจ้าพายุมา2 ดวง เพื่อให้สว่างมากขึ้น คนเป็นหัวหน้าเล่าอีกว่า พวกเขาจะสวดมนต์ร่วมกันทุกวันพระ และสวดได้หลายบท โดยเฉพาะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นสวดได้กันทุกคน ในเวลาเย็นหากไม่ใช่วันพระ พวกเขาจะออกมาร้องรำทำเพลงกันที่ลานแห่งนี้ แต่ถ้าเป็นวันพระ พวกเขาจะรักษาอุโบสถศีล พวกเด็กๆที่รู้ภาษาแล้ว ก็จะรักษาอุโบสถศีลตามพ่อแม่ ในวันนี้ขณะที่พวกเขาเตรียมตัวจะแสดงกัน ก็พอดีพระคุณเจ้ามาโปรด ท่านพระครูไม่อยากให้พวกเขาเสียความตั้งใจ จึงบอกให้แสดงไปตามที่เตรียมกันไว้ และบอกให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งไปตามคนขับรถมาชมด้วย ตุ๊เจ้าบอกกลัวศีลขาดหรือเจ้า สตรีวัย30 เศษถามขึ้น ท่านพระครูจึงอธิบายว่า ขาดหรือไม่ขาด ก็อยู่ที่เจตนาใจโยม พวกอาตมามีเจตนาจะศึกษาวัฒนธรรมของโยม ไม่ใช่ดูเพื่อให้เกิดกิเลสลุ่มหลง โยมอย่าห่วงเลยจ้ะ จากนั้นการแสดงก็เริ่มขึ้น ชุดแรกเป็นการรำฟ้อนเล็บ คนรำมีทั้งสาวมากสาวน้อย แต่แม้จะแตกต่างกันด้วยวัย ทว่าท่ารำอ่อนช้อยสวยงามเหมือนกันหมด เรียกว่าสวยงามไม่มีที่ติ ครั้นถึงชุดการแสดงของพวกผู้ชาย เขาก็จะแสดงให้ได้ดีไม่แพ้พวกผู้หญิง ท่านพระครูลงความเห็นว่า คนไทยกลุ่มนี้รักษาศิลปวัฒนธรรมไทยไว้อย่างน่ายกย่องชมเชยเป็นที่สุด